Yo, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free?
House of Car Phuket สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเนเน่นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพามาดูตัว Nissan Cube 1.4 Hatchback ตัวนี้เลยนะคะ สีเหลืองน่ารักน่ารักสไตล์คลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ รถตัวนี้เนี่ยจะอยู่รุ่นปี 2003 นะคะ จะเป็น4ประตู 5 ที่นั่งค่ะ สีสันน่ารักสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ นี่ ดูรถรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับรีโมทกุญแจนะคะ สามารถเปิดปิดปลดล็อกได้ทางรีโมทได้เลย สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ ภายในคอนโซลห้องโดยสารนะคะ ประตูก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยลำโพงและไฟนะคะ ตัวนี้คือตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารก็คือกว้างมากๆนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสีครีมค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เปิดปิดเครื่องรถยนต์นะคะ แล้วก็คันเกียร์คันนี้เนี่ยจะอยู่บนพวงมาลัยนะคะ คอนโซลตรงกลางก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ สามารถนั่งได้ 2-3 คนเลย นั่งได้สบายๆเลยค่ะ ไม่อึดอัดเลย แล้วก็จะมีช่องเก็บของให้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยสามารถวางแก้วน้ำหรือว่าวางพักแขนได้นะคะ สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเปิดทางด้านข้างนะคะ นี่ภายในห้องด้านหลังนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยไฟแล้วก็เครื่องเสียงมาแล้วนะคะ ครบครันกันเลยทีเดียว แล้วก็จะหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่สีดำแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ สามารถใส่ของได้สบายๆเลยค่ะ สำหรับราคาตัว Nissan Cube ตัวนี้นะคะ ทาง House of Car ของเรานะคะ ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ ลดราคาเหลือเพียงแค่ 699,333 บาทเท่านั้นนะคะ ลดไปเลยนะคะ วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคมเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบจับจองกันได้เลยค่ะ และสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ตามนี้เลย หรือจะโทรติดต่อหาเนเน่ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ